Hi kids สวัสดีนักเรียนชั้นป .สองทับสามนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ อย่าลืม hello คุณครูครับ hello teacher อ่า hello student hello อ่าแปลว่าสวัสดีเนาะอ่าวันนี้คุณโอมาในเรื่องของ monkey ลิง ลิงน้อยนี่เองเนาะ ลิงจักจักแปลว่ารักจริงๆนะครับเนาะอ่าทีนี้เรามาดูในส่วนเนื้อหาของในหนังสือกันนะครับเนาะอ่าหนังสือหน้านี้เลยบอกไปเลยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวอ่านตามคุณครูก่อน listen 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 เขาให้เราฟังนะครับเนาะ and and และ match match เขาให้เราฟังแล้วก็ให้เราจับคู่นะครับเนาะก่อนที่เราฟังเราต้องมาพูดตรงนี้ก่อนนะครับ say it เขาให้เราพูดตามครับเนาะคืนนี้ขึ้นต้นด้วยตัว L ลงท้ายด้วยตัว K ตัว O สองตัวเป็นสระอูเนาะ look look แปลว่ามองครับเนาะต่อไปนี่ขึ้นต้นด้วยตัว B เป็นบอใบไม้เนาะตัว O สองตัวเป็นสระอู ตัว K เป็นคอควายเนาะจะเป็น book book เป็นเสียงคอตรงท้ายนะครับเนาะอ่ะมันออกเสียงตาม look look มองดู book book อ่าหนังสือนะครับเนาะอ่าทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะเปิดเสียงวิดีโอให้เสียงให้ฟังนะครับเนาะแต่เดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้ก่อนหนูเอาดินสอยงได้เลยนะครับเนาะอย่างเช่นอ่าถ้าข้อข้อแรกเนี่ยเขาจะเขาจะคุยเนาะประมาณนี้ look ออกเสียงตามนะครับ look มองดูสิ this is นี่คือ my ของฉัน school bag กระเป๋านักเรียนหรือกระเป๋าโรงเรียน อ่านตามครูอีกครั้งนะครับ look มองดูสิ this is my school bag this is my school bag นี่คือกระเป๋านักเรียนของฉัน What have you got? What have you got? What have you got? คุณมีอะไรล่ะในกระเป๋าบ้างเนาะเดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะว่าเขามีกระเป๋าอะไรมีอะไรในกระเป๋าบ้างนะครับ
Students' Book, Unit one, Lesson one. Exercise three. Listen and match.
Look, this is my school bag.
What have you got in your school bag?
I've got a pen, a book, and a pencil. What have you got in your school bag?
I've got an eraser, a pencil case, and a ruler.
ฟังทันไหมครับ ฟังไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวคุณครูขอรีขอลดเสียงลงหน่อยนะครับเนาะดังไปหน่อยนึงอ่ะอีกรอบนึงคุณครูจะหยุดให้เป็นทีเป็นทีนะครับเนาะอ่ะทีนี้เราเรามาฟังอีกครั้งนะครับเนาะ อ่าอันนี้เขาบอกแล้วเนาะว่าคนนี้เขาบอกว่า คนนี้เขาถามว่ามีอะไรในกระเป๋า คนนี้บอกว่าเขามี pen นะครับเนาะแล้วเขาก็โยงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูฟังอีกครั้งครับเนาะ
Students' Book, Unit one, Lesson one. Exercise three. Listen and match.
Look, this is my school bag.
What have you got in your school bag?
I've got a pen.
อ่าเขาบอก I got a pen อ่าเขามีปากกาอยู่หนึ่งแท่งเขาก็โยงมาแล้วครับเนาะ
A book and a
A book a book อ่าผู้หญิงเขาบอกเขาบอกว่ามี a book มีหนึ่ง book แปลว่าหนังสือเนาะมีหนังสือหนึ่งเล่มหนูก็โยงไปหาหนังสือเนาะหนังสือตรงนี้หนูก็โยงไปหาหนังสือหนึ่งเล่มอ่าโยงจากตัวคนนี้ไปหาหนังสือนะครับเนาะอ่าประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคุณครูจะโยงให้ดูอ่าอ่าเขามี book หนูก็โยงไปอย่างนี้ a book เอาดินสอนะครับเนาะเดี๋ยวต่อนะครับ
A book and a pencil.
And a pencil นะครับเนาะ and a pencil pencil แปลว่าดินสอนะครับเนาะหนูก็โยงไปหาดินสอนะครับเนาะ I have got a pen, a book and a pencil นะครับเนาะอ่าเด็กคนนี้ก็จะโยงไปประมาณนี้ทีนี้เราลองมาฟังต่อนะครับ ว่าคนนี้เขาจะมีอะไรบ้างเนาะในกระเป๋าเขา
What have you got in your school bag?
อ่าคนนี้เขาจะถามบ้าง what have you got นะครับเนาะ what what have you got คนนี้ถามคนนี้เลย what have you got in your school bag คุณมีอะไรบ้างในกระเป๋านะครับเนาะอ่าคนนี้ก็จะตอบเด็กผู้ชายก็จะตอบ
I've got an eraser, a
I have got อ่าฉันมี eraser ก็โยงมาตรงนี้นะครับเนาะมียางลบ
pencil case, and a
pencil case เนาะ pencil case ก็โยงมาตรงนี้
ruler.
And a ruler นะครับเนาะอ่าตกลงว่าเด็กผู้ชายคนนี้ก็จะมีอ่าคนนี้ถามเนาะ what have you got อ่าคนนี้ตอบก็ตอบบ้างว่า I มี I have ruler อ่ะโทษที I have eraser I have ruler I have pencil case นะครับเนาะอ่าก็จะประมาณนี้อ่าเป็นไงบ้างครับกับฝึกการฟังนะครับเนาะเราฟังไม่ค่อยออกไม่เป็นไรเราลองฟังหลายๆรอบนะครับเนาะเราลองกอไปฟังหลายๆรอบเราก็จะได้ความรู้นะครับ แต่วันนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวคุณครูมีเพลงมาให้นะครับเนาะมีเพลงมาให้อ่า เพลงนี้ครับชื่อเพลง อ่านตามคุณครูครับ ชื่อเพลง What have you got? What have you got? คุณมีอะไรนะครับเนาะเดี๋ยวเราลองอ่านก่อน I got a pen a book นะครับโทษทีนะครับเนาะ I got a book ฉันมี I แปลว่าฉันเนาะฉันมีหนังสือหนึ่งเล่ม a book หนังสือหนึ่งเล่ม a book หนังสือหนึ่งเล่ม อ่านตามคุณครูด้วยนะครับ I got a book ฉันมีหนังสือหนึ่งเล่ม in my school bag ในหนังในในกระเป๋านักเรียนของฉันนะครับเนาะ I got a pen ฉันมีปากกาหนึ่งด้าม a pen ปากกาหนึ่งด้าม ถ้าปากกาหนึ่งด้าม เราจะใช้ a นะครับน้องดินสอหนึ่งด้ามอะไรที่มีหนึ่งสิ่งสิ่งเดียวเราจะใช้ a ข้างหน้ากับคำนามนะครับเนาะ a pen a pen นะครับเนาะ I got a pen in my school bag ฉันมีปากกาหนึ่งด้ามในกระเป๋านักเรียนของฉันนะครับเนาะ ต่อไป I I've got ฉันมี a crayon a crayon มีสีเทียนหนึ่งแท่ง a crayon สีเทียนหนึ่งแท่ง a crayon สีเทียนหนึ่งแท่ง I got ฉันมี a crayon ดินสอหนึ่งแท่ง in my school bag in my school bag ในกระเป๋าหนังสือกระเป๋านักเรียนของฉันนะครับเนาะตอนนี้เขาก็บอกว้าว ว้าวก็เป็นคำอุทานครับเนาะ Let's go Let's go ไปกันเถอะอ่าแล้วเถอะเราก็ไปฟังเพลงกันเลยนะครับ
Students' Book,
อ่ะรอบ แรกให้เราฟังก่อนนะครับ
Unit one, Lesson one.
เนาะ
Exercise four. Listen and sing.
What have you got?
อ่าถ้าลองได้ร้องตามนะครับเนาะลองโยกไปก่อนเนาะ
I've got a book, a book, a book. I've got a book in my school bag.
I've got a pen, a pen, a pen. I've got a pen in my school bag. I've got a crayon, a crayon, a crayon. I've got a crayon in my school bag. Wow, let's go!
อ่าเพลงนี้ไม่ไม่ยากหรอกเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราลองร้องเนาะอ่าอีกฟังอีกรอบหนึ่งร้องไปด้วยอ่ะ
Students' Book, Unit one, Lesson one. Exercise four. Listen
อ่า listen ค่อยเราฟังครับว่า listen and sing and sing ก็ให้ร้องเพลงตามครับเนาะฟังเราฟังไปละรอบนี้เราลองร้องตามหนึ่งสองสาม
and sing.
What have you got?
What have you got? คุณมีอะไรในกระเป๋าเนาะคุณมีอะไรบ้างเนาะ
I've got a
Book,
A
a book,
a
a book.
I've got a book in my school bag.
I've got a pen, a pen, a pen. I've got a pen in my school bag. I've got a crayon, a crayon, a crayon. I've got a crayon in my school bag. Wow, let's go!
Let's go อ่าอ่ะก็จบไปแล้วนะครับเนาะสำหรับเพลง What Have You Got นะครับเนาะคุณมีอะไรบ้างเนาะอ่าคุณมีอะไรบ้างในกระเป๋าอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของงานของหนูนะครับเนาะใบงานของหนูที่ต้องทำส่งคุณครูในวันนี้นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวขอคุณครูเปิดแป๊บนึงนะครับเนาะ อ่าแบบฝึกหัดวันนี้ง่ายแสนง่ายนะครับเนาะเขาให้เรา draw นะครับเนาะ draw ก็คือวาดรูปนะครับเนาะ the objects ก็คือวัตถุนะครับ หรือว่าสิ่งของ in your school bag ในกระเป๋าของนักเรียน and write the word นะครับเนาะ and write the words แล้วก็เขียนคำนะครับ สมมติว่าคุณครูมีปากกาอยู่หนึ่งแท่งคุณครูก็วาดปากกาหนึ่งแท่งนะครับเนาะอ่าปากกาไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่านะครับเนาะเหมือนเทียนมากกว่าอ่าเสร็จแล้วคุณครูก็เขียนปากกาหนึ่งแท่งเราเขียนว่ายังไงเราก็เขียน a pen อย่างนี้เนาะแค่นี้เนาะ P E N a pen ปากกาหนึ่งแท่งเนาะวันนี้ให้เป็นหนึ่งแท่งไปก่อนเนาะเดี๋ยวคาบหน้าเนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องของตัวเลขละอ่า a pen อย่างนี้แค่นี้เนาะหนูก็ระบายสีมาด้วยวาดรูปแล้วก็ระบายสีมาให้สวยๆเนาะจะเป็นแค่สิ่งสิ่งเดียวเนาะปากกาหนึ่งแท่ง หรือว่าสมุดหนึ่งเล่มอ่าเป็นทัดหนึ่งหนึ่งอันนี้ก็ได้เนาะหรือว่าอะไรอ่ะ ก็เขียนมาเนาะอันนี้แล้วแต่หนูเนาะนี่ครูจะไม่เขียนให้เนาะหนูก็เขียนมาเองแล้วหนูก็เขียนอะตามด้วยกับสิ่งของที่หนูวาดมานะครับเนาะอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับอ่าอ่ะก็จบไปแล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้ใช้เวลาไม่นานเองนะครับเราขอให้นักเรียนทุกคนเรียนอย่างสนุกแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับอ่าไว้เจอกันนะครับในคาบต่อไป วันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ See you แล้วเจอกัน bye bye ลาก่อนนะครับ